สองเฒ่าวันนี้ พาท่านชม ต้นจามจุรียักษ์ในจังหวัด กาญจนบุรี สองเฒ่า เล่าเรื่องแล้วครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ต้น จามจุรียักษ์นะครับ อายุกว่า100 ปีนะครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านเข้าไปชมนะครับ ให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับว่า ใหญ่โตมโหฬารขนาดไหนนะครับ ใหญ่จริงๆ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ คน นิยมมาท่องเที่ยวนะครับ
สำหรับต้นจามจุรียักษ์นั้น ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คสำคัญ อีกแห่งหนึ่งของ จังหวัดกาญจนบุรี มีอายุเก่าแก่มากกว่า100 ปี ขนาด 10 คนโอบ เพื่อเป็นการป้องกัน ไม่ให้นักท่องเที่ยว เหยียบราก หรือ ไปขูดหาโชคลาภ จึงจำเป็นต้องจัดทำ สะพานไม้เป็นวงกลม รอบต้นไม้
ใหญ่จริงๆนะครับใหญ่จริงๆ ใหญ่มากๆใหญ่มากๆครับ ครับ เดินไปเลยครับเดินไปเลยครับเดี๋ยวผมวนไปรอบๆใหญ่จริงๆ โอ้ ต้นที่ ใหญ่ นะครับตอนนี้ผมเดินรอบๆข้างนอกนะครับเดินรอบๆข้างนอก เดินรอบเลยนะครับตอนนี้ ผมอยู่รอบนอกจริงๆครับ เดี๋ยวแบบถ่ายกับป้ายนิดนึงนะครับ ครับตอนนี้ปุ๊บปั๊บทัวร์ แยกย้ายไปไหนหมดก็ไม่ทราบนะครับ ออกเข้าห้องน้ำนะครับ มาดูความ ยิ่งใหญ่อลังการของ จามจุรียักษ์นะครับสวยจริงๆนะครับ ดูกิ่งก้านสาขา เห็นไหมครับ ใหญ่โตจริงๆ ใหญ่โตมากเดี๋ยวเดินเข้าไปใกล้ๆนะครับ โอ้โห ก็ถือว่าเป็น แหล่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว ที่ คนมาเที่ยวกัน นะครับ ของจังหวัดกาญจนบุรี เราสามารถเดินได้รอบๆครับ ได้รอบๆ
ถ้าชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ครับ